สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้ Esan Zap ก็ยังคงอยู่ที่โครงการคนละครึ่ง แล้วก็โครงการเราชนะค่ะสำหรับคนที่มีทั้งคนละครึ่ง แล้วก็ทั้งเราชนะได้ทั้งสองสิทธิ์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำถึงการบริหารสิทธิ์อย่างไร บริหารเงินอย่างไร ถึงจะได้รับสิทธิ์เต็มๆนะคะ รวมถึงความชัดเจนวงเงิน เจ็ดพัน บาท จากบัตรประจำตัวประชาชน เช็คยอดเงินได้อย่างไร วันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Esan Zap ยังคงติดตามในส่วนของโครงการเราชนะแล้วก็โครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงสำหรับใครที่ได้สิทธิ์ทั้งโครงการเราชนะ แล้วก็โครงการคนละครึ่งเนี่ยแหละค่ะ ท่านจะต้องบริหารสิทธิ์แล้วก็บริหารเงินของท่านในโครงการอย่างไร ท่านถึงจะได้ใช้เงินเต็มสิทธิ์ในแต่ละโครงการนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่มีทั้งสองสิทธิ์ทั้งคนละครึ่งทั้งโครงการเราชนะ ให้ท่านตรวจสอบว่าตอนนี้น่ะเงินที่โครงการคนละครึ่งของท่านเอาโครงการคนละครึ่งก่อนนะคะ เงินที่ทางรัฐบาลสนับสนุนท่านเนี่ยตอนนี้คงเหลือเท่าไหร่ในสิทธิ์แอปเป๋าตังนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะต้องใช้สิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งให้หมด ให้หมดก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะสำหรับโครงการคนละครึ่ง เหตุผลเพราะโครงการคนละครึ่งนะคะจะมีการสิ้นสุดของโครงการน่ะในการใช้เงินน่ะในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถ้าหากท่านมีเงินคงเหลือหรือว่ามีเงินในบัตรนะคะเราก็ต้องเติมเข้าไปใช้ในบัตรเนี่ยก็ควรที่จะทยอยใช้ให้หมดภายในเดือนเดือนมีนาคมนี้แหละค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ว่าเราได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเต็มสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ ท่านก็กลับ เพราะว่าโครงการเราชนะเนี่ยสามารถใช้เงินได้ตั้งแต่วันที่ท่านได้รับสิทธิ์ไปจนถึงนู่นเลยล่ะค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะคุณผู้ชม จึงอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงคุณผู้ชมท่านใดที่มีทั้งคนละครึ่งที่ได้รับสิทธิ์ทั้งเราชนะคือทั้งสองสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม ก็ขอให้ท่านเนี่ยอันดับแรกคือตรวจสอบยอดเงินของโครงการคนละครึ่งก่อนว่าที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือน่ะคงเหลือเท่าไหร่แล้วแล้วก็ท่านสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งให้ก่อนนะคะใช้สิทธิ์ก่อนตอนนี้ใช้คนละครึ่งก่อนถ้าหากท่านได้สองสิทธิ์คือไม่ต้องไปใช้เราชนะเพราะว่าคนละครึ่งน่ะเขาจะมีการหมดเขตในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อใช้คนละครึ่งเสร็จแล้วก็ให้กลับไปใช้ในส่วนของโครงการเราชนะได้เพราะว่าโครงการเราชนะเนี่ยจะหมดเขตการใช้เงินนู่นล่ะค่ะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์เราชนะก็สามารถทยอยใช้เงินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยนะคะ ก็เลยนำข้อมูลนี้มาฝากคุณผู้ชม หากใครที่มีคนละครึ่งยังใช้ไม่หมดตอนนี้รักษาสิทธิ์ของท่านใช้ให้หมดภายในเดือนมีนาคมนะคะ เสร็จแล้วท่านค่อยไปใช้เราชนะกันอีกครั้งหนึ่ง เอาละค่ะ ก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ ส่วนคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าถ้าประชาชนกลุ่มที่ใช้วงเงินสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยสามารถตรวจสอบวงเงินสิทธิ์คงเหลือเนี่ยค่ะได้อย่างไรนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาตอบคำถามนี้ให้กับประชาชนก็คือสำหรับประชาชนที่ใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประจำตัวประชาชน สามารถตรวจสอบยอดวงเงินสิทธิ์คงเหลือนะคะ ก็คือประชาชนกลุ่มดังกล่าวเนี่ยแหละจากช่องทางแอปพลิเคชันถุงเงินของทางร้านค้านะคะ หลังจากที่ท่านเนี่ยชำระสินค้าแล้วก็ชำระบริการแล้ว หรือว่าท่านจะโทรไปสอบถามบริการตรวจสอบวงเงินสิทธิ์คงเหลือของท่านผ่านระบบอัตโนมัตินะคะ คุณผู้ชมที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็กด สาม ได้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะสำหรับการใช้สิทธิ์ในส่วนของคนละครึ่งแล้วก็เราชนะสำหรับใครมีสองสิทธิ์นี้ใช้คนละครึ่งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาใช้เราชนะนะคะ เพราะว่าถ้าหากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมหมดเขตแล้วคนละครึ่งก็จะโดนตัดเลยค่ะ ในส่วนของอ่าการเช็คยอดเงินของบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็ถ้าใช้จ่ายผ่านทางถุงเงินก็เช็คผ่านทางถุงเงินได้หรือว่าตรวจสอบจากเบอร์ที่ Esan Zap บอกไว้ให้นะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ คลิปนี้หากคุณผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ